โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนพบกับ namy nako กันด้วยนะครับผมก็ ผม อยากจะให้ทุกคนทราบว่า เกม ยังสามารถรับห้าตั๋วได้นะครับ อืม ก็คลิปนี้มีคำตอบแล้วก็จะทำการสอนนะครับอย่างละเอียด ใครที่ทำไม่เป็น ใครที่ทำไม่ได้ ใครที่ต้องหาเอาเงินไปซื้อ ไม่ต้องแล้วครับ ก็คลิปนี้คุณสามารถทำเองได้แล้วนะครับผม อืมก็ตามนี้เลยนะ ผมก็ได้ทำการกดคูณสองไปนะ ก็คือคูณสองเนี่ยคือผมเร่งเวลาคลิปครับผม อืม ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ก็ต่อมาเราก็จะทำการเล่น tutorial ก็คือ เออโฆษณา เอ้ยไม่ใช่โฆษณาดิ เออเรียกว่าอะไรอะ ตัวอย่างแบบตัวอย่าง อืม ตัวอย่างสอนอะใช่ ของตัวเกมนะครับ ก็เรื่อยๆนะ ก็ใครที่ทำไม่ได้ก็น่าจะรู้นะครับว่าเกมเนี่ยคือปกติ คือเราล็อกอินปุ๊บใช่ไหม เขาจะแจกห้าตั๋วยี่สิบตั๋วประมาณนี้ แต่ตอนเนี้ยเกมไม่แจกครับ อืม ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมอะ ได้ไปหาข้อมูล ได้ไปหาแบบสืบ สืบ <laughs> สืบข้อเท็จจริง ทำไมถึงเกมไม่แจกอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็คือทางวงการเกมเนี่ย ได้มีตั๋วนะครับผม อืม ก็คือมีลิงก์ตั๋วนะครับ คือใคร ใครทำเป็นอยู่แล้วแต่ เออ หา หา ไอ ดี แบบ ไม่มีตั๋วจะเปิดหรือว่า ไม่มีลิงก์ ก็คือลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ไปกดเอากันได้เลย ส่วนใครที่ยังทำไม่เป็นก็มาดูกันก่อนนะครับ ก็คือจะไม่มีใช่ไหมทุกคนตอนสร้างใหม่ ปกติจะมีโอเคครับผม ก็ตรงนี้เลยนะครับ ลิงก์ตามนี้เลย ก็อยู่บน top comment นะครับผม อืม ก็กดไปปุ๊บก็เราจะต้องปัดเกมทิ้งก่อนนะครับ แล้วเราก็กด เข้าลิงก์มันจะขึ้นมาแบบนี้ถึงจะ สามารถเห็นเจ้าตั๋วได้นะครับผม ใช่ครับผม ก็ใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคครับ เราได้ห้าตั๋วมาแล้วนะครับ เราจะมาทำการเปิดนะครับ ก็เน้นดวงเอานะครับผม ก็ใครไม่ได้ก็รีหาเรื่อยๆ ส่วนใครที่ไม่สามารถ แบบคือไม่ได้ปุ๊บใช่ไหมอืม แบบนี้แหละ ถ้าเราไม่ได้เราก็เข้า ไอ ดี เก่าของเรานะครับ ก็กดออกไปปุ๊บ พอกดออกไปปุ๊บก็ไปสมัครใหม่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่ใครได้ก็ไปสมัครไลน์เปล่า แล้วก็กดล็อกอินเหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็ฝากร้านรับเติมนิดนึงนะครับ อืม ก็ Facebook namy nako หรือว่าเพจ namy nako นะ